โดนโดนโดน โดนแล้ว มา ได้เท่าไหร่นะแต้มสาม แต้มสาม ยอด
นี่นะ ดูไซส์ปลากด อือหือ เต็มข้อเอามืออยู่เฉยๆมือเฉยๆ เอามึงจะเอามือหนีกูเพื่อ นี่นะมิดฝ่ามือ โอเค ขวดน้ำเล็กไปเลยครับ สองตัวนี้น่าจะมีโลกว่า ดูไซส์ ขวดน้ำ600 ซีซีนะ ยาวขวดน้ำอ่ะ เนี่ย สุดยอดไซส์นี้มันตึงจริงครับ ตัวเนี้ยตีต่ำๆเลย7 ขีด 8 ขีดมีแน่ครับ แล้วก็ตัวนี้ประมาณครึ่งโล ตัวเนี้ย7 ขีดมีแน่ ไซส์ครับ โอเค
ครับ ก็เดี๋ยวมาดูผลงาน ของเราคืนนี้นะครับ ตกปลากดน้ำแดงนะ นี่ครับผม ผลงานของเราวันนี้ นะครับ จะกลับแล้ว นะครับ ก็ พอได้สนุก กับ บัดดี้ครับบัดดี้ พอได้แต้มวันนี้กันนะครับ ครับผม ขอบคุณสำหรับการรับชมครับผม อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ